ถอดอะไรที่ออกจะหมดให้หมดทำตัวให้เป็น สุภาพบุรุษที่แท้จริง ไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงครึ่งหนึ่งผู้ชายครึ่งหนึ่งเนี่ยเลี้ยงไม่โตเธออายุเท่าไหร่แล้วนี่อายุ31ครับนะ อยู่กับใคร อาศัยพ่อ พ่อแม่นี่ร่ำรวยมีสตางค์แต่ไม่ทำงานให้กับพ่อเลยเอาแต่เที่ยวอย่างเดียว เอาวันนี้เธอถอดนะจะตั้งชื่อเธอใหม่ ตั้งชื่อให้เธอว่าเสียอ้วน ครับเอาเลย ถอดกันหมดฉันบอกไอ้จิกิโร่เนี่ยเป็นเด็กคนเหลือเศษของอเมริกาเขา แต่มาอยู่เมืองไทยโอ้โหมันเผลอ กล้ามเนื้อมันขึ้นมาแล้วแม่จิโก้นะครับมันจิโก้โอ้โห โอ้เนี่ยโลดโผนเหลือเกินแต่มันถูกในประเทศออกจากต่างประเทศจากอเมริกาจิโก้จิโกโร่เนี่ยมันเหลือเศษเหลือเด่น ก็เลย อ๋อประชาชนท่านนั้นก็บอกโอ้โหดีเหลือเกินท่านพ่อแม้ท่านพ่อดีคนอื่นไม่ได้พูดอย่างนี้เลยท่านพ่อไม่มีใครพูด
ครับ อย่างเงี้ยดีฮะหลวงพ่อ สอนคนบ้างอะไรบ้างแล้วก็บางทีเป็นรูปแบบแล้วบอกเขาบางทีเขาไม่ได้มองตัวเองนะครับไม่ค่อยได้มองทำตามใจ
น้องตัวเองเดี๋ยวนี้ ฉัน
บางทีคนนับถือหลวงพ่อเยอะนะครับบางทีถ้าหลวงพ่อบอกไปเขาจะฟังนะฮะ
คือคนพวกนี้ฟังเด็กแก่ๆก็ฟัง เด็กที่พ่อแม่สอนไม่ได้เอามากลับไปเป็นคนสอนได้ฟังได้เลยเพราะเรากล้าพูดกล้าสอนกล้า เราก็สอนไปทั้งแม่ทั้งพ่อเพราะเราตามใจเขา ถึงเด็กมันเป็นอย่างนี้ กระโดดเด็กไม่ได้เด็กมันเป็นแพะรับบาป ตามใจเขาว่ายุคนี้เป็นยุคโลกาภิวัตน์เป็นยุค อิจฉาริษยากันเป็นยุคที่เห็นแก่ตัว มันเป็นยุคที่เห็นแก่ตัวเพราะงั้น เป็นยุคที่ ตัวใครตัวมัน เป็นยุคที่เลี้ยงลูก ผิดทางคือเลี้ยงลูกตามใจ แล้วก็เป็นยุคที่เลี้ยงลูกให้เป็นอันธพาล เป็นยุคที่เลี้ยงลูกให้เป็นโจร ลูกจะถูกแล้วจะลูกจะผิดกูก็เข้า ลูกก็ถูกตลอดละ แล้วมันไม่เป็นโจรได้ไง ตามใจเขาเด็กมันจะเอาอะไรไป แบบเตะพ่อเตะแม่เด็ก
เดี๋ยวสมัยนี้เด็ก รุ่นใหม่ๆเนี่ยสอนยากครับ
เจ้าแล้ว มันเป็นสมัยแล้วมันเรื่อ
เจอผู้ใหญ่บางทีเขายังไม่ก้มเลย
งมาจากการศึกษาเนี่ย ตั้งแต่พ.ศ. 2521 ดร.บุญสมมาตินเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการลดบทบาทพุทธศาสนาลงในโรงเรียนเกือบสิ้นเชิง เอาหน้าที่พลเมืองศีลธรรมออกไปฝากกับสังคมศึกษาให้20 คะแนน แล้วไปอ้างเอาจริยธรรมฉันบอกจริยธรรมนั้นเป็นหลักสากลทั่วโลกเขาใช้กัน ไม่ใช่ของเมืองไทยเมืองไทยเราต้องเป็นหน้าที่ศีลธรรม วัฒนธรรม <coughs> ของเมืองไทยเราแท้ๆทีนี้เอาออกแล้วเนี่ยมันก็เสร็จแล้ว เด็กก็ไม่รู้จักพ่อไม่รู้จักแม่ไม่รู้จักที่สูงไม่รู้จักที่ต่ำไม่รู้จัก มันจะกระโดดข้ามหัวพ่อมันยังไม่
ครับ
ขอโทษเลย
บางทีไม่รู้จักพี่ป้าน้าอาด้วยอ่ะไม่ว่าดีสมัยเนี้ย
ไม่รู้ ไม่ได้ พี่ยังไปเตือนน้องไม่ได้เดี๋ยวนี้ ถ้าไปเตือนพ่อมันบอก บ้าเลยน้อง เข้าน้องเตือนไม่ได้พี่เตือนก่อนนี่พี่เตือนน้องได้ตีน้องได้สอนอย่า
สมัยท่านพ่อนะ
เพราะพ่อแม่เข้าลูก
ครับ
ไม่ได้เลยพอลูกพอคนไหนจะตั้งและตั้งตัวจะสอนลูกน้องบ้างไม่ได้ทำไม่ได้ พี่สาวเตือนน้องสาวไม่ได้ มันเตือนอะไรกันไม่ได้เลย
เดี๋ยวทะเลาะ
เหมือนอย่างเราเนี่ยเป็นน้าเป็นอาไปเห็นหลานๆปิดไปจงไม่ได้พอไปปิดพอไปว่าแล้วพ่อมันก็ด่า เข้าลูก ตัวนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงลูกตามใจเลี้ยงลูกผิดทาง จริงไหมจริงค่ะ ต้องจริงค่ะตรงนั้นแล้ว100 คนถามว่าใครไม่กลัวลูกบ้างไหนยกมือสิ
อยู่นี่กลัวลูกหมด <laughs> กลัวลูกจะโกรธ
เงียบเลย เงียบหมดเลยไม่ได้พูดเลยเดี๋ยว โอ้โห กลัวลูกจะเป็นนั่นกลัวลูกจะอย่างนี้กลัวไปด่ามันแล้วจะไปผูกคอตายไปฆ่าคนปวดโธ่มันอย่างนี้ไปหมดแล้วจะเอายังไง
เอาเดี๋ยวนี้จริงๆนะฮะถ้าใครไปเตือนเขาก็กลัวอย่างนี้แต่ว่าอย่างสมัย ท่านพ่ออย่างเด็กๆอย่างเงี้ยหรือคนอื่นๆเด็กๆเนี่ยสมัยก่อนๆนะไม่มีนะ
ไม่มีก็ไปโรงเรียนถูกเฆี่ยน
ไม่มีครับ
กลับไปถึงถามไปทำมาผิดโดนที่บ้านถูกเฆี่ยนอีก แล้วนี่มันถูกเฆี่ยนผิดไม่ผิดไม่รู้กูเล่นครูล่ะ แล้วจะไปเอาอะไรครูเขาก็ไม่ใช่ลูกเขาอ่ะสอนไหวหรือคนไหนมาให้สอนก็สอนนักเรียนไปเรียนเดี๋ยวนี้ดังทีไปขาดทุนนะไม่ได้อะไรเลยสักเม็ด เหลือตังเสียที่เสียทางมันไม่ได้ก็ไม่ฟังครู
ครับ
เวลาเรียนครูให้การบ้านมามันก็มีสตังค์มันก็ไปจ้างเขา ทำแล้วเวลาสอบมันอยากได้ เพื่อจะมีลูกต้องติดตามน้องต้องดูเพราะหลวงพ่อได้ติดตามงานตรงนี้มาเพราะหลวงพ่อเป็นผู้แนะแนวการศึกษาแห่งชาติ ภาคตะวันออกดูแลเรื่องนี้มาและถามทุกโรงเรียนมีไหมจริงครับจริงครับไม่จริง <coughs> จริงทั้งนั้นเลยและเรื่องมาเฟียมาเฟอนี่ทั้งนั้นแหละทุกโรงเรียนแม้กระทั่งเด็กอนุบาลยังเตะกันเอาตังค์อ่ะ <coughs> นับภาษาเลยเด็กโตไหม ทุกแห่งไปเลย พวกมาเฟีย นักเรียนนี่จะดีจะได้นักเรียนที่การศึกษาที่จะเสียในยุคปัจจุบันเนี่ยอันดับหนึ่งคือ เกม เกมเป็นลำดับหนึ่งที่ทำให้เด็กโง่ทำให้เด็กอ่านหนังสือไม่ได้มัวแต่มาเล่นเกมอย่างเดียว เล่นเกมมาอย่างเดียวแต่กำหนดเล่นพอดีพออะไรสักชั่วโมงสองชั่วโมงได้นี่เล่นกันทั้งคืน พอกลางคืนมาครูพระเจ้าก็มันไม่ฟังครูแล้ว แล้วก็ให้ตังค์ไป20 บาทกูก็จะไปเล่นเกมอ่ะ เด็กเรื่องนี้มันตั้งแต่เด็กยังไม่เข้าโรงเรียนเล่นเกมแล้วขโมยตังค์พ่อแม่ไปเล่นเกม
สมัยกันก่อนไม่มี
ไม่มี
<chuckles> มีแต่อะไรนะเล่น ไอ ไอ สมัยก่อนก็เล่นแบบทอยเส้นทอยอะไรกันแค่นี้ก็สุดดีแล้วนะเราต๊อกอะไรประมาณเนี้ยก็ดีแล้ว
เล่น โอ้มันเล่นเอาทั้งคืนทั้งวัน แล้วก็อันดับที่สอง ความเสียหายในโรงเรียนก็คือ โทรศัพท์ พ่อสองคนสองเครื่องลูกสามคนอีกสามเครื่องห้าเครื่อง แล้วพอคนจะจนทำไง เห็นช่างขี้ตามช่าง เสร็จแล้ว เวลาไปจ่ายสตางค์หน้ามืด ไม่เป็นไรขายแก๊สหมอกแก๊สขายหมอกข้าวขายเตาแก๊สขายไม่เหลือมันจะเหลือที่ไหนการฟุ่มเฟือยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับสังคมเลย เพราะงั้นตัวนี้สำคัญที่สุดอะ ปัญหาเรื่องโลกเดี๋ยวนี้มัน มีแต่การฟุ้งเฟ้อขึ้นเพราะว่าเราตั้งตัวไม่ทัน เอานี่พระก็
ของแต่ละท่านเป็นอย่างยิ่ง ลำดับแห่งพระธรรมเทศนา ในวันมหาปวารณาออกพรรษานี้ อาตมาภาพมีความยินดีชื่นชมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ที่มาร่วมกิจกรรมทางศาสนา อันเนื่องด้วยเทศกาลออกพรรษาเช่นนี้ ถือว่า นิยมของชาวพุทธ ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธให้ถูกต้องเดียวเพราะว่าคนในสังคมปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีเวลา
เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา เขาเรียกวันอะไรครับเนี่ยวันเนี้ยเขาเรียกวันอะไร วันนี้เป็นวันสำคัญของพุทธศาสนา เขาเรียกวันอะไร นายโยม ไอ้ใครรู้ลองยกมือเนาะ วันอะไรวันนี้ พระท่านเทศน์มาตะกี้เนี่ยมันจำไม่ได้แล้วจะไปฟังกันยังไง วันอะไรครับวันอะไร วันถูกแล้ววันนี้เป็นวันมหา แปลว่าวันยิ่งใหญ่ ของ มหาปวารณา ค่ะ ความจริงแล้วเนี่ย การภาวนานั้นนะ <coughs> จะไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์เท่านั้นนะครับ พระสงฆ์นั้นมีการภาวนากัน รู้จักแก่รู้จักอ่อนรู้จักผู้ใหญ่รู้จักผู้น้อย เขาก็ภาวนากันไม่ว่าฉันไม่ว่าเธอ เขาเรียกลดทิฏฐิ เนี่ยค่ะคือลดทิฏฐิตัวเองลง ยอมรับ ว่าเห็นก็ตามไม่เห็นก็ตาม จะอยู่ใกล้ก็ตามจะไกลก็ตาม ถ้าเห็น ว่าเราเนี่ยมีความผิด หรือทำอะไรไม่ถูก ก็ขอให้ตักเตือน ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานไม่ว่าจะเป็นคนแก่กว่ากันหรือจะคนหนุ่มกว่ากัน เขาจะถือว่า ให้ภาวนาซึ่งกันและกัน ฉะนั้นถ้าหากว่าเรา ชาวบ้านครอบครัว มีลูกมีหลานมีพี่น้อง มีสามีภรรยา ก็ต่างคนก็ต่างภาวนาซึ่งกันและกันเนี่ยนะ ก็จะเป็นการสมานฉันท์ ในปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าสมานฉันท์ แต่ก่อนก็เรียกว่า สุขาสังคตะสามัคคี แต่ไม่ได้แปลสมานฉันท์แปลบาลียังไงก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ครับ เขาแต่ว่าหลวงพ่อไปพูดบ่อยๆเขาจะ เลือกตั้งกันที่ไหน ไม่ว่าจะในจังหวัดจะในตำบล ก็นิมนต์หลวงพ่อไปพูดเรื่องสมานฉันท์ ก็เอาเรื่องความสามัคคีนั่นเอง คือ ไม่ให้ถือเราถือเขา ถ้าผิดยอมรับผิดถูกก็ถูก ได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นการภาวนาในครอบครัว ระหว่างสามีภรรยา ถ้าเราภาวนากันอยู่นะฮะมันก็เกิดความสมานฉันท์ ก็ไม่มีความแตกแยก แล้วก็ไม่ผิดใจกัน แต่ว่าขณะเดียวกัน เรามีทิฏฐิ
ก็ต้องมั่นใจ
ฉันเป็นผัวเธอนะ เธอจะมาเตือนฉันไม่ได้นะ ฉันเป็นใครฉันเป็นผัวเธอนะ บางทีนี้นะเตือนไม่ได้ด้วย เลยกลายเป็นทิฏฐิแตกแยกกัน ถ้าแต่เตือนกันไม่ได้อยู่ในบ้านเราก็มีความแตกแยกกัน อย่างลูกๆเห็นพ่อทำไม่ดี ไปกินเหล้าเมายา ลูกก็บอกว่าพ่อเอ้ยขอทีเถอะอย่าเมาเลยหนูอายเขาเหลือเกิน เฮ้ยกูเป็นพ่อมึงนะไม่เจ็บเห็นไหมในตัวทิฏฐิอย่างนี้แล้วมันจะอยู่กันยังไงมันจะแยกแตกทางกันตอนนั้นเอง เพราะงั้นตรงนี้สำคัญ ถ้าในบ้านเราที่ต่างคนต่างสมานฉันท์ต่างคนให้อภัยกันโอ้โหเป็นยอดแห่งการอยู่ร่วม เพราะงั้นตรงนี้ ธรรมะพระพุทธเจ้าในสอนไว้อย่างดีเลยแต่พวกเราไปข้างๆคู่ๆกัน ก็เลยกลายเป็นเอาของไม่ดีมาเป็นของดีไป เพราะงั้นตรงนี้แหละครับเป็นวันมหาปรณาทุกคนเราเอาไปใช้เนี่ยเป็นประโยชน์ ในครอบครัวของเราอย่างดี เพราะงั้นอาตมาก็อยากจะให้พวกเราใช้ตรงนี้ แต่ทุกคนต้องลด ตัวทิฏฐิถือตัว ว่าฉันโตเตือนฉันไม่ได้ ฉันมีความรู้เตือนฉันไม่ได้ ฉันเป็นอาจารย์เตือนฉันไม่ได้ อะไรทุกอย่างล่ะฉันเป็นด็อกเตอร์ฉันเตือนฉันไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นตัวทิฏฐิมันก็มาก อะไรจะเท่ากับทิฏฐิ ตัวทิฏฐิเรียกว่าตัวสังขโยชน์ ทางพระเขาบอก ตัวกิเลสหนักใช่ไหม ถือมาก ใครเตือนไม่ได้ใครติไม่ได้ใครสอนไม่ได้ แล้วก็มักจะเอากิเลสความโกรธขึ้นมาโต้แย้ง ก็เลยกลายเป็นเรื่องผิดทาง ถ้าทุกบ้านทุกเมืองทุกคนเราเนี่ย ถ้าจะ ให้ดีเนี่ย จะต้องมีศีล ตอนนี้หลวงพ่อกำลังประชุม แล้วก็ไปให้โอวาทกับครูของจังหวัดจันทบุรี ขอให้ โรงเรียน ทางจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเป็นโรงเรียนนำร่อง การศึกษาเรียกว่า สร้างคน เราสร้างคนมาทางปัญญาอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องมีศีลเข้าไปควบคุม เพราะฉะนั้นก็ขอร้องให้ทางครูทุกโรงเรียนเนี่ย ให้สอนเด็กตั้งแต่ป.2 ขึ้นไป ไปถึงป.6 เนี่ย ให้ท่อง ศีลห้าให้ได้กันทุกคน ให้ได้ทุกคนเวลาเช้าก็ นำกันรัตนาศีลที่ หน้าเสาธงแล้วก็ว่าศีลให้คล่องกันทุกคน แล้ว ทุกคนจะได้ศีลไปจนขณะเราแก่ๆนี้ แต่ขณะเดียวกันในปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อไปสัมผัส ญาติโยม100 คน ไหนใครว่าศีลห้าได้บ้างยกมือได้แค่20 คนก็เถอะเอ้ยเราชาวพุทธ ก็น่าเสียดายน่าเสียใจ ชาวพุทธแท้ๆแต่ว่าศีลห้าไม่ได้แล้วเราจะอ้างว่าเราเป็นลูกพุทธเจ้ายังไง เพราะศีลห้าเป็นพื้นฐานของพระพุทธศาสนา เพราะนั้นขอให้เราทุกคนถ้าใครท่องไม่ได้นะ ท่องเสียให้ได้เลย แล้วเป็นลูกพุทธเจ้า เวลาเย็นๆเราก็อาราธนาศีลเองสวดมนต์กันสัก20 นาทีในบ้าน แล้วก็อาราธนาศีลแล้วก็วิรัตเอง แล้วเราก็นอนกันกับศีลทั้งวัน ทั้งคืนพอตื่นเช้ามันจะหมดไปบ้างมันจะเสียไปบ้างตอนเย็นเราก็ ซ่อมแซมอีก เพราะอาตมาไปบรรยายที่ไหนก็บอกว่าอาตมาเป็นเด็กวัด สมัยที่เป็นเด็กวัดนั่นน่ะ ตอนเย็นนี่จะต้องตักน้ำใส่ตุ่มเต็ม ทุกตุ่มในวัด หามจากลำคลองขึ้นมาไม่มีของดูดไม่มีอะไรอย่างนี้ไม่มีเครื่องทุ่นแรง พอเช้าขึ้นมาน้ำก็พรอง ตอนเย็นก็หมดเราก็ตักเติม ถ้าทุกคนท่องศีลห้าได้ทุกคน ก็ไม่แปลกอะไรกับเด็กวัดตักน้ำใส่ตุ่ม ตอนเย็น เราก็ตักใส่ ตอนเย็นเราก็รัตนาศีลเองแล้วก็รับศีลเองเรียกว่าเวรัตเองเพราะศีลห้านั้นเป็นปัตตเวรัตศีลเป็นศีลปกติเป็นศีลเราไม่ต้องไปขอกับพระก็ได้ ว่ากันทุกวัน ตอนเช้ามันเสียไปบ้างตอนเย็นเราก็ซ่อมและตอนเย็นเราก็นอนกับศีลกันทุกคน แต่ขณะเดียวกันในปัจจุบันนี้นะ100 คนนี่จะนอนกับศีลสัก10 คนได้หรือเปล่า ท่านละลายกันตามตัว เราไม่เคยไปว่าศีลกันตอนเย็นๆแม้กระทั่งเรามาตรงนี้นะฮะเรามารับศีลกับพระ แต่เราไม่ได้เลยเนี่ยมันได้อะไรตรงไหนไปคะ ไม่ได้ มันได้อย่างเดียว ที่ญาติโยมมาตั้งใจเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้ตัวศีลไม่ได้เข้าในองค์กรศีล ปาณาติปาตว่าไม่ได้ พระให้ไปยังรับผิด เพราะฉะนั้นต้องให้ชัดเจนศีล นะครับเพราะฉะนั้นเราถ้าเราได้ศีลตรงนี้ทุกคนเรานอนกับศีล พระพุทธเจ้าท่านว่านอนห่มผ้า นอนไม่เปลือยกาย ถ้าเราไม่ได้ศีลห้าเลยเนี่ยเรานอนเปลือยกาย พระศีลนั่นเป็นอาภรณ์อันประเสริฐพระพุทธเจ้าตรัสว่าสีลังอภรณังเสถัง ศีลเป็นอาภรณ์อันประเสริฐ ถ้าเราไม่ได้นอนกับศีลแล้วเราจะว่าห่มผ้าเนี่ยเพราะงั้นทุกภัยที่เกิดขึ้นมาย่ำยีพวกเรา ก็เพราะเราขาดศีล ถ้าเราไม่ขาดศีลได้ศีลแล้วท่านบอกว่า กล่าวไว้แล้วว่า ศีลจะมีสุขก็เพราะศีลจะ ได้ลาภก็เพราะศีลที่จะไปนิพพานก็เพราะศีล ทีนี้เราไม่ได้ศีลแล้วทำไงคะฉะนั้นก็ขอญาติโยมเข้าใจไว้ว่าไม่ต้องมารับกับพระถ้าวันพระวันเจ้าเรามารับกับท่าน แต่ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยบางปีไม่ได้มาวัดเลยเราจะเอาศีลตรงไหนไป เพราะงั้นเราก็อยากให้พวกเราได้ในนาม หลวงพ่อให้ชื่อว่านำวัดเข้าสู่บ้านสร้างวิมานให้กับครัวเรือน ตอนนี้หลวงพ่อสั่ง พิมพ์หนังสือแสนเล่ม <coughs> เอาไว้แจก อ่านไปโดยเฉพาะ แล้วก็ให้มนต์ที่เป็นยอดแห่งมนต์ต้นพุทธศาสนาไป มนต์นี้ถ้าเราสวดทุกวันสามารถที่จะปกป้อง มีอานุภาพคุ้มครอง ทุกขภัยวาทภัย อัคคีภัยโจรภัย แม้แต่มรณะภัย ความตายก็ไม่ค่อยจะมาถึงเราง่ายๆนะ เนี่ยมนต์ที่อาตมาให้โดยเฉพาะ และก็ให้เราได้ไปสวดมนต์กันที่บ้านประมาณ20 นาทีในครอบครัว ซึ่งก็หวังว่า ญาติโยมนะคะคงจะไปทำแล้วจะเกิดมีความสุขแต่ปรารถนาสิ่งใดมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่มีศีลเนี่ยเราจะไปอ้อนวอนขออะไรจากพระองค์ ก็เหมือนเด็กๆลุกขึ้นเช้าไม่ทำอะไรเลยก็ไป แบมือขอเงินจากพ่อแม่นะมันไหวไหม ถ้าเราไม่ทำอะไรกับพระพุทธเจ้าเลยแล้วไปขอท่าน โอ้โหน่าสงสาร ท่านจะเอาอะไรมาให้ เพราะฉะนั้นอ้อนวอนอย่างเดียวไม่ได้ ต้องทำ ทำเท่านั้น